สำหรับการอบรมในครั้งนี้เป็นโครงการกิจกรรม LSC-Talk ภายใต้โครงการที่ชื่อว่า โอกาสและความท้าทายของนักโลจิสติกส์ที่ต้องรู้ในการบริหารจัดการท่าเรือสินค้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา LSM 387 การขนส่งสินค้าทางทะเล โดยความพิเศษของวิชานี้คือ ทางผู้สอนจะวางแผนออกแบบการเรียนการสอนในห้องเรียนเป็นแบบ Active Learning หรือพูดง่ายๆคือไม่ใช่การเรียนเลคเชอร์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเรียนรู้ผ่านเกม ทั้งเกมออนไลน์และบอร์ดเกม ทั้งเดี่ยวและกลุ่ม ต้องบอกว่าสนุกสนานเนื้อหาจัดเต็ม สอนอย่างเข้าใจเดินไปด้วยกัน และเมื่อเนื้อหาที่นักศึกษาได้อย่างครบถ้วนแล้ว ผู้สอนก็ได้วางแผนให้นักศึกษาไปศึกษาดูงานณสถานที่จริง ซึ่งครั้งนี้เราพานักศึกษาไปดูงานท่าเรือสินค้าทำให้นักศึกษาสามารถนำเรื่องที่เรียนมาผูกกับหน้างานจริงได้อย่างเข้าใจ และสุดท้ายในคาบเรียนวันนี้นะคะ เราก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารท่าเรือสินค้า มาปิดท้ายตกผลึกความรู้ให้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะ พร้อมบอกเคล็ดลับเด็กรุ่นใหม่ ที่ท่าเรือต้องการให้นักศึกษาเราได้เตรียมตัว ให้พร้อมก่อนทำงานจริง โดยมีการถามตอบในห้องอบรมอย่างสนุกสนาน กลายเป็นเรียนที่นี่เรียนจบรู้ตั้งแต่ basic จนกระทั่ง advance เรียนจากตัวจริงประสบการณ์จริง ดังนั้นเรียนโลจิสติกส์ศรีปทุมชลบุรี จบไปเก่งรอบด้านทั้ง Hard Skill และ Soft Skill จบครบเครื่องพร้อมทำงานจริงแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเลยนะครับ ผมชโยศักดิ์เสมอพรมนะครับ มีความรู้สึกยินดีมากนะครับ ที่มาเป็นวิทยากรที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมแห่งนี้นะครับ ในวันนี้นะครับจะมาแชร์ไอเดียหรือกลยุทธ์นะครับ ให้กับนักศึกษานะครับ ของคณะโลจิสติกส์และซัพพลายเชนแห่งนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ณ ปัจจุบันนี้วิวัฒนาการก็ได้เปลี่ยนแปลงไปหลายจุดหลายอย่าง มากมายนะครับ แล้วก็เราคงมาได้เรียนรู้นะครับว่าณ ปัจจุบันนี้มีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ บ้าง รับรองว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญและเป็นหัวใจจริง ๆ นะครับ ในการบริหารในอนาคตแน่นอนครับ
สำหรับหนูนะคะนักศึกษาเทียบโอนนะคะ ความรู้ที่ได้ในวันนี้ก็คือ เราได้เรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้น จนถึงกระบวนการสินค้าที่ออกจากเมืองท่าของเราไปแล้วนะคะ รู้กระบวนการตั้งแต่หน้างานจริง แล้วก็ประสบการณ์จริงจากพี่ๆเลยค่ะ ซึ่งความรู้สำหรับวันนี้นะคะ ไม่สามารถหาซื้อได้ที่ไหนนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะทรายนะคะ เด็กที่ได้มีโอกาสได้เรียนกับเด็กโลจิสติกนะคะ วันนี้นะคะได้มาฟังบรรยายนะคะ ก็ได้เกิด passion อยากที่จะได้ลองมาทำงานในวงการโลจิสติกสักครั้งนะคะ แล้วเจอกันค่ะที่ท่าเรือ
ค่ะ ซึ่งความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการกลยุทธ์ของท่าเรือ เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ล้ำสมัย และเทคโนโลยีนั้นนะคะ รู้สึกว่ามันก้าวหน้าแล้วก็ล้ำมากๆค่ะทำให้ตัวหนูเองนะคะ ไม่สามารถหยุดพัฒนาตัวเองได้เลย เชื่อมั่นนะคะว่าทุกคนต้องสามารถมาทำงานที่ท่าเรือจริงๆค่ะ
ในการอบรมวันนี้นะคะ กิ่งก็ได้รับความรู้มากมายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงของกิ่งได้ดีเลยค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ ได้ความรู้เกี่ยวกับกรณีศึกษา แล้วก็การแก้ปัญหา สามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะ หนูและเพื่อนๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ ที่มาให้ความรู้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สุดยอด